โรงเรียนเมืองนครราช
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีลูกๆชั้นอนุบาลสามทับสามโรงเรียนเมืองนครราชสีมา เย้ แถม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 วันนี้ครูนิวมาแล้วค่ะครูนิวคนสวยมาแล้ว เอ๊ เด็กๆคิดถึงครูนิวกันบ้างไหมคะ ครูนิวคิดถึงลูกๆทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะลูก สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยหนูทำได้ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าหน่วยหนูทำได้ เด็กๆจะต้องทำอะไรกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องรู้จักการล้างมือ การเข้าห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกวิธี ข้อที่สอง เด็กๆจะต้องรู้จักการรับประทานอาหารค่ะ ข้อที่สาม เด็กๆจะต้องรู้จักการปู การเก็บเครื่องนอนของตัวเอง ข้อที่สี่ เด็กๆจะต้องรู้ การแต่งกายของตัวเอง ข้อที่ห้า เด็กๆจะต้องรู้จักการเก็บเครื่องใช้ของตัวเอง เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทั้งห้าข้อนี้ ทำอย่างไร วันนี้ครูนิวมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย ไหนใครอยากดู ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เย้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปดูกันเลย
เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องหนูทำได้ หัวข้อแรกนะคะ การล้างมือที่ถูกวิธี การล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำฝ่ามือมาถูกันค่ะ ถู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  ขั้นตอนที่สองนำฝ่ามือถูหลังมือค่ะ ถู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  ขั้นตอนที่สามนำฝ่ามือมาถูฝ่ามืออีกเช่นเคยค่ะ ถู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  ขั้นตอนที่สี่ นำหลังนิ้วมือถูฝ่ามือค่ะ ถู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  ขั้นตอนที่ห้า ถูหัวแม่โป้งค่ะ ถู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 ทั้งสองข้างเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หก ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือค่ะ หรือว่าเกานั่นเองค่ะ เกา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 อีกข้างหนึ่งค่ะ เกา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  ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบๆข้อมือทั้งสองข้างค่ะ ถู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  ถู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  ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆรู้วิธีการล้างมือที่ถูกวิธีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆจะต้องรู้จักการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธี เอ๊ะเด็กๆดูสิคะว่าในภาพนี้ เด็กทั้งสองคนนี้ใช้ห้องน้ำห้องส้วมได้ถูกวิธีไหมนะ ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ที่ชักโครกยังมีอุจจาระอยู่เลย แบบนี้เด็กๆอยากใช้ไหมคะ ไม่อยากใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่สะอาด แล้วก็เสี่ยงต่อโรคต่างๆด้วย เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะว่าการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่ขึ้นไปเหยียบบนโถส้วม ถ้าเด็กๆขึ้นไปเหยียบบนฝาโถส้วมจะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากฝาโถส้วมจะสกปรกแล้ว อาจจะแตกหักได้แล้วเด็กๆก็จะได้รับบาดเจ็บนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนั่งลงไปดีๆ ไม่ขึ้นไปเหยียบนะคะ สอง ไม่ทิ้งกระดาษชำระลงโถส้วม ถ้าเด็กๆทิ้งกระดาษทิชชู่หรือสิ่งของลงโถส้วม เด็กๆคิดว่าโถส้วมของเราจะเป็นยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โถส้วมของเราก็จะตันได้นะคะ สาม ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งหลังการใช้โถส้วม อ่า เมื่อเด็กๆเสร็จภารกิจแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องราดน้ำหรือกดชักโครกให้สะอาดทุกครั้งจนน้ำเป็นสีใส แบบนี้ถึงจะใช้ได้นะคะเด็กๆ สี่ ล้างมือทุกครั้งหลังใช้โถส้วม อ่า เมื่อกี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้การล้างมือที่ถูกต้องทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนแล้ว เมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำห้องส้วมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องล้างมือให้ครบเจ็ดขั้นตอนนั่นเองค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ การรับประทานอาหาร เด็กๆรู้ไหมคะว่าการรับประทานอาหาร เด็กๆจะต้องทานอาหารให้ครบทั้งกี่หมู่นะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน แล้วก็ไขมันนะคะ เท่านี้เด็กๆก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลโรคแล้วค่ะ นอกจากเด็กๆจะต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แล้วนะคะ เด็กๆคนเก่งก็จะต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหารด้วยค่ะ มารยาทที่คุณครูจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ มีเพียงสามข้อเท่านั้น คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องไม่ส่งเสียงดัง หรือพูดคุยขณะรับประทานอาหาร ข้อที่สอง เด็กๆจะต้องไม่เคาะช้อนส้อมขณะรับประทานอาหาร และข้อที่สาม เด็กๆจะต้องทานอาหารอย่างเรียบร้อย ไม่กินมูมมาม ไม่กินคำใหญ่เกินไป เด็กๆคนไหนทำได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทำได้ทุกคนเลย คุณครูชื่นใจมากเลย ไหนเด็กๆลองดูจากภาพสิคะ เด็กสองคนนี้กำลังรับประทานอาหารอยู่ แต่เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า มีเด็กอ้าปากหวอเลย แสดงว่าเขากำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเลย แบบนี้ดีไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าอาหารอาจจะกระเด็นมาโดนเพื่อนได้ หรือว่าเด็กๆอาจจะสำลักอาหาร ก็ไม่ดีต่อสุขภาพเด็กๆนะคะ มาดูที่รูปขวามือเลยค่ะ เด็กคนนี้กำลังรับประทานอาหาร กินโดนัทแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห อาหารแบบนี้ทานเยอะดีไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อาหารแบบนี้นะคะ ทานเยอะๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่ามีแต่แป้งแล้วก็น้ำตาล แถมยังเป็นของทอดอีกด้วย ถ้าเด็กๆทานเยอะๆนะคะ ก็จะเสี่ยงต่อโรคอีกหลายโรค แล้วก็เสี่ยงต่อโรคอ้วนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม และหมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ มาที่หัวข้อที่สามนะคะ การปูและเก็บเครื่องนอน ไหนมีเด็กๆคนไหนสามารถปูและเก็บเครื่องนอนของตนเองได้แล้วบ้างคะ โอ้โห เต็มเลย เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอตัวอย่าง การปูและเก็บเครื่องนอนให้เด็กๆรับชมด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ หลังจากตื่นนอนนะคะ เด็กๆจะต้องพับผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ โดยพับให้มีขนาดพอเหมาะกับที่นอนค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ วางผ้าห่มไว้ตรงกลางที่นอนนะคะ จากนั้นเราก็จะพับด้านข้างของที่นอนทั้งสองข้างนะคะ เข้ามาตรงกลางนะคะ โดยเริ่มจากข้างล่าง และข้างบนค่ะ ระหว่างการพับ เด็กๆก็ต้อง ทำให้เรียบด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับส่วนที่เป็นหมอนนะคะ ลงมาข้างในค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับส่วนปลายที่นอนนะคะ เข้ามาตรงกลางนะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ เว้นที่ว่างระหว่างหมอนนิดนึง จากนั้นเราจะทำการพับเก็บ ทั้งสองมาประกบกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ จัดให้เรียบร้อยแล้วติดตีนตุ๊กแกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำที่นอนนะคะ ใส่ในชั้นโดยหันด้านที่มีสายเข้าไปเก็บนะคะ จัดที่นอนให้สวยงามค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าการปูและเก็บเครื่องนอนง่ายนิดเดียวเอง คุณครูเชื่อว่าเด็กๆคนเก่งของคุณครูทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ถ้าเราเก็บเครื่องนอนและปูอย่างเป็นระเบียบนะคะ เครื่องนอนของเราก็จะไม่เปรอะเปื้อน แล้วก็จะสะอาดเป็นระเบียบ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมนะ ทำได้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาถึงหัวข้อที่สี่นะคะ การเก็บเครื่องใช้ส่วนตัว เครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ อย่างเช่น รองเท้า กระเป๋า แก้วน้ำ แปรงสีฟัน สี ดินสอ ผ้าเช็ดหน้า รวมถึงเครื่องนอนของเด็กๆค่ะ การเก็บเครื่องใช้แต่ละชิ้นนะคะ เด็กๆจะต้องเก็บให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานค่ะ อย่างเช่น รองเท้า เด็กๆควรเก็บรองเท้าไว้ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้านะคะ เด็กๆจะใส่รองเท้าเข้าห้องเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะห้องเรียนของเราก็จะสกปรก สอง กระเป๋า เด็กๆควรวางกระเป๋าไว้ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ กระเป๋านะคะ เด็กๆจะต้องวางไว้ที่ชั้นวางกระเป๋าหรือที่ห้อยกระเป๋าที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่วางระเกะระกะ สาม แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า เครื่องนอน เด็กๆจะต้องวางไว้ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องจัดวางไว้ที่ชั้นวางที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เด็กๆได้ใช้เป็นประจำเลยก็คือ ดินสอ สี ยางลบ เด็กๆจะต้องวางไว้ที่ไหนคะ วางไว้ในห้องได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ วางไว้ที่พื้นได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆก็จะต้องเก็บให้เป็นที่ให้เรียบร้อยที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้เช่นกันค่ะ รวมถึงถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเด็กๆเล่นของเล่น ไม่ว่าจะเป็นไม้บล็อก ตุ๊กตา หุ่นยนต์ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จเด็กๆจะต้องทำยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำได้ไหมคะคนเก่ง ทำได้ เยี่ยมเลยค่ะ มากันที่เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ เรื่องที่ห้า การแต่งกายด้วยตนเอง ไหนมีเด็กๆคนไหนแต่งกายด้วยตนเองได้บ้างแล้วคะ โอ้โห เด็กๆสามารถแต่งกายได้ด้วยตนเองแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการแต่งกายด้วยตนเองดีกว่า อย่างแรกเลยที่เด็กๆจะต้องใส่ เด็กๆจะต้องใส่อะไรคะที่อยู่ข้างในสุดเลย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องสวมกางเกงในก่อน สอง เด็กๆจะต้องใส่อะไรนะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆจะต้องใส่เสื้อ แล้วก็ติดกระดุมให้เรียบร้อย สาม อันนี้จะแตกต่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กผู้ชายก็จะสวมกางเกง เด็กผู้หญิงก็จะสวมกระโปรง ต่อมาค่ะ พอเด็กๆสวมเสื้อกับกางเกงแล้วเด็กๆจะต้องใส่อะไรทับเสื้อนะ ไม่ให้เปื้อน ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะต้องใส่ผ้ากันเปื้อนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เวลาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ จะได้ไม่เปื้อนเสื้อนักเรียนของเรา ต่อมาค่ะ ข้างล่างบ้าง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องสวมถุงเท้า และรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดแบบนี้ เด็กๆห้ามลืมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆห้ามลืมหน้ากากอนามัยเด็ดขาดเลย เอาละค่ะ การแต่งกายด้วยตนเองนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเอง วันนี้นะคะ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆหนึ่งอย่าง ให้เด็กๆลองแต่งกายด้วยตนเอง ให้ผู้ปกครองดู ว่าเด็กๆสามารถทำได้หรือเปล่า ถ้าคนไหนทำได้ คุณพ่อ คุณแม่ก็จะชื่นใจ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ส่งไลน์มาบอกคุณครูด้วยนะคะว่าเด็กๆคนไหนสามารถแต่งกายได้ด้วยตนเองแล้ว คุณครูก็จะชื่นใจ ชื่นใจ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ครบทั้งห้าหัวข้อแล้ว ต่อไปไปพบกับคุณครูประจำชั้นของเด็กๆกันเลยค่ะ
เด็กๆยังอยู่กับครูนิวหรือเปล่าคะ เอ๊ะเด็กๆ ลูกๆอนุบาลสามทับสามยังอยู่กับครูนิวหรือเปล่าเนาะอ๋อ เจอแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหน่วยหนูทำได้ เป็นยังไงกันบ้างคะลูก สนุกกันไหมคะ โอเค สนุกกันนะคะ ก่อนที่เราจะลากันวันนี้ครูนิวมีคำคล้องจองเอามาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆเคยท่องกับคุณครูนิวแล้ว แต่นี้เราจะมาท่องคำคล้องจองการเก็บของพร้อมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเลย ของเล่นของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั่นดูเข้าที หยิบนู่นหยิบนี่หาง่ายจริงเอ้ย วันนี้คุณนิวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ